อัปเดตข่าวสารวงการเกมรายวันกับ GameMonday ครับ
อีกหนึ่งเกมที่กำลังจะมีกำหนดเปิดให้บริการในเร็วๆนี้นะครับเป็นเกมที่พัฒนามาจากอนิเมะชื่อดังของญี่ปุ่นนะนั่นคือ Bleach เทพมรณะนั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับเกมนี้บ้างนะครับเพราะว่ามีการเปิดตัวไประยะหนึ่งแล้วนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Bleach Soul Resonance นะครับเป็นเกมที่กำลังเปิดให้บริการทั้งในระบบ Android และ iOS ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับการันตีความสนุกด้วยการยอดลงทะเบียนเนี่ยมากกว่า สิบห้า ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วในระดับ global นะครับเพื่อขอบคุณเหล่าแฟนๆที่ให้ความสนใจขนาดนี้ครับทีมผู้พัฒนาและทีมให้บริการครับเตรียมของขวัญแบบจัดหนักจัดเต็มไว้ให้เลยสำหรับยอดลงทะเบียนที่เยอะขนาดนี้สำหรับ Bleach เวอร์ชันเกมนี้ครับจะนำเสนอรูปแบบ Action อาร์ พี จี ทรี ดี ครับพัฒนาโดยบริษัท Black Moon Studio ครับทีมเดียวกับที่ทำเกมอย่าง Marvel Snap นั่นเองครับตัวเกมเนี่ยนำเสนอรูปแบบการต่อสู้แบบเรียลไทม์นะผู้เล่นสวมบทบาทเป็นเหล่าตัวละครที่อ้างอิงจากเนื้อหาจากอนิเมะครับไม่ว่าจะเป็นอิจิโกะหรือเหล่ายมทูตต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝั่งควินซี่เองหรือฝั่งฮอนโลเองก็จะมีให้พบเจออย่างแน่นอนนะครับพวกรายละเอียดต่างๆเนี่ยทางทีมพัฒนาเนี่ยได้ตักหนักจัดเต็มทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกราฟิกสุดอลังการครับทักษะดาบหรือแม้แต่การปลดปล่อยบังไคเนี่ยอ้างอิงจากเวอร์ชันอนิเมะและมังงะอย่างแน่นอนนะใครที่เป็นสาวกของ Bleach เทพมรณะเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเกมนี้นะยังไงก็เดี๋ยวเราเปิดตัวอีกทีนึงแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ฟังว่าเกมนี้น่าสนใจแค่ไหน